เกิดมาเราก็ไม่ทราบว่าเกิดมาจากกำเนิดใด ที่มาเป็นมนุษย์มาเป็นสัตว์เหล่านี้ไม่มีใครสามารถจะจะรู้ได้ว่ากำเนิดของตน ที่มาเกิดในภพนี้มาจากกำเนิดใดสัตว์ตัวใดบุคคลใด เราไม่ทราบเราก็เกิดมาแบบเลื่อนลอยตามอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมที่มีมากน้อย หนุนให้มาเกิด เกิดแล้วเวลานี้ จิตใจของเราเราก็ไม่ได้เคยมองดูมองดูเลย จิตใจแท้เป็นธรรมชาติที่รู้ รู้อยู่ภายในตัวของเรานี่แหละถ้าเรียกว่าจิต เรียกว่าใจ เป็นแก่นอันหนึ่งฝังอยู่ภายในแห่งร่างกายของเรานี้ทั้งสัตว์ทั้งบุคคลนั่นท่านเรียกว่าใจ เราก็ไม่เคยดูใจอันนี้ เพื่อส่งเสริมความดีให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปก็มีแต่ทำความตามความ ตามอยากความทะเยอทะยานที่กิเลสผลักไสให้ไป มันก็มีแต่ความเลวร้ายเป็นผลขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเรามองดูจิตใจของเรานี้บ้างแล้วเราก็จะได้เห็นเรื่องจิตใจของเราเป็นอย่างไร เราจะได้ส่งเสริมนำธรรมเข้าไปส่งเสริมปฏิบัติตัวให้ดี